สวัสดีชาว TikTok วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ต้นสัปดาห์เรามาอ่านแนวโน้มราคาทองไทยไปด้วยกันครับ แนวโน้มราคาทองคำแท่งไทย เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูแนวโน้มประจำสัปดาห์นี้ไปด้วยกันนะครับ แนวโน้มรายเดือนยังคงเป็นแนวโน้มขาลงของราคาทองคำแท่งไทยอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยการลงครั้งนี้มีการดีดตัวกลับนะครับ มีการเด้งกลับ มีแรงซื้อเกิดขึ้นนะครับ เราไปดูกันครับว่ามีแรงซื้อเกิดขึ้นตรงไหนบ้าง รายสัปดาห์บอกเราว่าชนแนวรับที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย นะครับ ตั้งแต่วันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสวันศุกร์ สองวันนะครับ ชนแนวรับที่เพจเฮียยุทธ The Search เทรดทองได้ให้ซื้อไว้ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย เนาะ เราก็ต้องถือแล้วก็รอทำกำไรครับ ตอนนี้ก็ได้กำไรแล้ว แต่ว่าเราต้องมารอทำกำไรด้วยกันครับ จุดทำกำไรอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันครับ เมื่อเราซื้อมาแล้วที่ราคาประมาณ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ถึง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้กำลังทดสอบแนวต้านอยู่นะครับ ทดสอบแนวต้านที่ สามหมื่น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง สามหมื่น นะครับ แนวต้านนี้จะเอาอยู่ไหมรายสัปดาห์ว่าอย่างนั้นนะครับ เราไปดูกันต่อที่ราย day นะครับ ราย day บอกว่าตอนนี้เนี่ยสามารถยืนแนวต้านที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย ได้แล้วนะครับ ยืนแนวต้านที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย ได้แล้ว ตอนนี้ราคาเช้านี้ราคาทดสอบแนวรับ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย อีกครั้งหนึ่งนะครับ เกิดการดีดตัวกลับนะครับ เกิดการดีดตัวกลับแนวต้านก็จะอยู่ที่ สามหมื่น ครับ สามหมื่นสองร้อย บาทนะครับ สองหมื่นสองร้อย บาท ถึง สามหมื่นสามร้อย บาทโดยประมาณนะครับ อันนี้เป็นแนวโน้มกราฟราย day นะ ยังต้องรออีกหลายวันนะครับ แนวต้านนี้ เพราะราย day ก็วันละแท่งเท่านั้นนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ส่วนราย สี่ ชั่วโมงบอกเราว่ายืนแนวรับที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย ที่เช้านี้อยู่นะครับ เกิดการเกิดแรงซื้อขึ้นในตลาดทำให้ราคาดีดตัวกลับนะครับ ตอนนี้ราคากำลังเด้งกลับขึ้นมาอยู่ที่ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ เด้งขึ้นมา หนึ่งร้อย บาทแล้วในเช้าวันนี้นะครับ แนวรับ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท รับอยู่ไหมวันนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับ เพราะว่าลงไปทดสอบแล้วเกิดแรงซื้อเกิดขึ้นนะครับ มีแรงซื้อที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย รายชั่วโมงบอกกับเราว่าแนวรับอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ แล้วก็ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะครับ สองแนวรับนี้ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ สองแนวรับนี้จะรับอยู่ไหม แนวต้านก็อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับ แนวต้านตอนนี้ของรายชั่วโมงอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ไซด์เวย์อยู่ในกรอบนี้นะครับ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ รายชั่วโมงบอกว่าแบบนี้นะครับ ราย สามสิบ นาทีบอกว่าแนวรับกำลังทดสอบ โดนทดสอบไปแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ สองหมื่นเก้า พันแปดร้อย รับอยู่ครับ เกิดแรงซื้อกลับตอนนี้มีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ มีสัญญาณซื้อที่ราย สามสิบ นาที แนวต้านอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง สามหมื่น นะครับ แนวต้านอยู่ตรงนี้เลยนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง สามหมื่น หากใครได้เปิดสถานะซื้อมาก็อาจพิจารณาทำกำไรในโซนนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่พิจารณาครับ เพราะว่าเป้าหมายราย day ยังอยู่อีกค่อนข้างไกลนะครับ เป้าหมายราย day อยู่ที่ สามหมื่นสองร้อย กับ สามหมื่นสามร้อย นะครับ แต่ระหว่างการขึ้นก็ต้องมีการ sideway เด้งขึ้นเด้งลงบ้างนะครับ ตรงนี้ถ้าเราทนได้เราก็น่าจะถือรอนะครับ แต่ถ้าทนไม่ได้เราก็ทำกำไรไปก่อนครับราย สิบห้า นาทีบอกว่า sideway อยู่ในกรอบครับ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย ถึง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ราย สิบห้า นาทีบอกแบบนั้นนะครับ แนวต้านก็อยู่ที่เดียวกับ สามสิบ นาทีก็คือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นแนวต้านแรกนะครับ ที่กำลังจะทดสอบแล้วนะครับ ตอนนี้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ ซึ่งก็เหลืออีก สามสิบ บาทใครจะทำกำไรไหม ถ้าไม่ทำกำไร เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าจะอย่างไรนะครับ ก็ขอให้สมาชิกที่ติดตามเพจ TikTok เฮียยุทธนะครับ ที่สำหรับทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พิจารณานะครับ มีทำกำไรเข้ากระเป๋าก็ขอให้รวยรวยรวยกันทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ ขอให้รวยรวยรวยกันทุกท่านครับ